สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะมาให้นะคะนิเคอิน่าจะได้อยู่น่าจะมีนะคะ นิเคอิอดไม่ได้นะคะ ว่าจะไม่ให้แต่เลขมัน สวยมากนะคะวันนี้ เลขสวยมากนะวันนี้นะคะจัดไปเลยนะคะ นะ เด่นๆตามนี้ละค่ะมาแน่นอนแหละนะ เนี่ยอย่ากัดกันลูกเอ้ย ตามนี้เลยนะคะ นะเขาหวงของเขานะคะให้กระดูกเขาไปกิน หวงกระดูกนะลูกมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้หวยก่อนลูก เดี๋ยวแม่ให้ก่อนอย่าเพิ่งมาเล่นลูก ตามนี้นะคะ ต้องรีบหน่อยวันนี้ จะออกไปข้างนอกนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนนี่กันนะตัวนี้เด่นๆเลยนะคะแปดชุดนี้เด่นมากมายนะ จะมีตัวกันให้นะคะ ตัวกันเนี่ย กันเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าจะให้ทั้งเช้าและบ่ายเลยนะคะ มาแน่นอนเนี่ยเช้าบ่ายนะไม่รู้ตัวไหนนะคะ แปดคู่บนน่ะหน้ามาเช้านะคะ เนี่ย ตัวนี้คือเด่นๆของเขานะคะวันนี้ แล้วเราจะฟันให้นะคะ ขอให้ฟันมานะคะ เราจะฟันให้วัดดวงกันนะคะวันนี้ นี่ตามนี้เลยค่ะนะเช้าบ่ายนะคะวันนี้ นะคะแนวทางนะคะวิเคราะห์วิเคราะห์นิเคอิให้นะคะ แนวทางตัวเลขนี้เราวัดดวงกันที่ ตัวนี้เลยค่ะเม็ดเดียวนะแปดสองนะคะเม็ดหนีคือเก้าสองเม็ดหนีมานะคะ ชุดนี้เลยนะคะเด่นๆคู่บนตัวนี้แปดชุดเอ้ยสี่ชุดรองค่ะตัวนี้ เนี่ยแต่ตัวนี้กันไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ยกันไว้ชุดนี้นะกันหนีนะ นะกันไว้เด่นตัวนี้เด่นเลย ฟันธงข้างบนนะคะตัวนี้กันตัวนี้กันอีกตัวหนึ่งกันเหนียวนะคะ กันเหนียวไว้ตัวนี้กันเหนียว กันเหนียวนะคะ ตัวนี้คือมาเช้าบ่ายนะคะแน่นอนนะคะตัวนี้สายลากเจาะสามตัวเอาไปเลยนะคะสายลูดนะคะแปดกับสองค่ะนะสายลากก็ลากแปดศูนย์กับสองศูนย์นะคะ ศูนย์มานะคะได้ลากแตกเลยนะคะศูนย์มานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะจับเอานะคะสิบบน สิบบนเนี่ยจับเป็นไหมคะเนี่ยนะยังไม่ได้ให้สิบบนนะคะเดี๋ยวเราให้สิบบนข้างบนนี้เลยนะคะ สิบบนมันจะมาตัวนี้เลยค่ะแปดสอง เก้าศูนย์ แปดสองเก้าศูนย์หกค่ะ สิบบนค่ะ แปดสองเก้าศูนย์หกนะคะ นะจับเอาสามตัวแตกค่ะนะวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ Happy สงกรานต์ Day bye bye.